สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้พี่เอกขออนุญาตมาแจ้งข้อมูลข่าวสารจากทางค่าย Oppo หน่อยละกันนะครับเพื่อนๆ วันนี้ Oppo ประเทศไทยเนี่ยมีการปรับลดราคามือถือลงมา 1 รุ่นนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปชมว่ารุ่นที่ว่าเนี่ยมันคือรุ่นไหนนะครับยังไงพี่เอกก็ฝากให้เพื่อนๆเนี่ยกดติดตามกด Subscribe ให้หน่อยละกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ โอเค เรามาดูกันว่ารุ่นที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรนะครับ นั่นก็คือรุ่น OPPO Reno 5G นั่นเอง รุ่นเนี้ยราคาเปิดตัวนะครับอยู่ที่ 13,990 บาทนะครับ วันนี้ลดลงไปอีก 1,000 บาท นั่นก็คือเหลือ 12,990 บาทนะครับ ถ้าใครอยากจะได้ราคาที่ถูกกว่านี้เพื่อนๆสามารถคลิกดูรายละเอียดใต้คลิปได้เลยนะครับ พี่ใหญ่แปะลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว จุดเด่นของรุ่นนี้มันคืออะไรนะครับ ต้องบอกว่าหลายอย่างมากๆเลย อย่างแรกก็คือเรื่องของการรองรับ 5G นี่แหละ ตัวนี้ถือว่าเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ กับงบราคาหมื่นต้นๆเท่านั้นเองนะครับ 2 ก็คือในเรื่องของกล้องถ่ายรูปนะครับที่ให้ความละเอียดมาถึง 64 ล้านพิกเซล และที่สำคัญเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการถ่ายรูปหรือว่าถ่ายวิดีโอนะครับ OPPO Reno 5G ตัวนี้ลูกเล่นเยอะมากนะครับ ในเรื่องของงานวิดีโอที่บอกว่าเทพสุดๆวิดีโอนี่คือนิ่งและ smooth จริงๆเพื่อนๆส่วนใครที่เป็นสายโซเชียลเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับ เพราะว่าหน้าจอตัวนี้มาค่อนข้างดีเพื่อนๆ ภายในของจอนะครับ รุ่นนี้ใช้เป็นจอ AMOLED เพื่อนๆ ที่สำคัญเนี่ยความละเอียดเป็น Full HD+ เลยนะ สามารถตอบโจทย์สำหรับสายโซเชียลได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ยอัตรา refresh rate ของหน้าจอของเขาเนี่ยยังมาที่ 90 Hz ด้วย เพราะฉะนั้นแล้วใครชอบไถดูฟีดข่าวเล่นไลน์เล่นเฟซบอกกันเลยว่าลื่นไหลดีไม่มีสะดุดนะครับ หน้าจอแบบ smooth smooth เลยนอกจากนี้แล้วนะครับในส่วนของ RAM กับ ROM เนี่ยถือว่าให้มาดีเช่นเดียวกันนะครับ มาพร้อมกับ RAM 8 Storage เนี่ยให้มาที่ 128 กิกนะครับ แล้วก็เป็นแบบ UFS 2.1 ด้วย ส่วนสเปคอื่นๆนะครับเพื่อนๆสามารถดูรายละเอียดใต้คลิปได้เลย เดี๋ยวพี่ใหญ่แปะสเปคไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ถ้าใครยังงงว่าไอ้สเปคตัวนี้เป็นยังไงอะไรยังไง ดูใต้คลิปได้เลย หรือถ้าใครจะสั่งซื้อสินค้า สามารถกดสั่งที่ลิงก์ใต้คลิปได้เช่นเดียวกันนะครับรับรองได้เลยว่าราคาจะถูกกว่า 12,990 บาทอย่างแน่นอน โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้พี่เอกก็มาแจ้งข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการปรับลดราคานี่แหละ เดี๋ยวถ้าเผื่อว่ามีรุ่นอื่นๆ หรือว่ารุ่นไหนแบรนด์ไหนมีการปรับลดราคาลงมา ก็จะมาแจ้งให้เพื่อนๆได้ทราบแบบนี้ก็แล้วกันนะครับ เวลาที่ไปซื้อเนี่ยจะได้ไม่พลาดนะ <laughs> บางคนเนี่ยเขาปรับราคามาเรียบร้อยแล้วแต่ยังขายราคาเก่าเนี่ย อันนี้เพื่อนๆอาจจะซื้อแพงกว่าชาวบ้านเขาก็อาจจะเป็นไปได้นะครับสำหรับคลิปนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ต้องขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมแล้วก็ติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ